ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ ทุกผู้ทุกคนทุกคนทุกท่านทุกหม่องทุกบอนนะครับเด้อ มื้อนี้มาเปิดราคาควายพอรวยน้ำใจครับบ้านโนนเทียง อำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์เฮากับพี่น้อง อ่ะช้างเผือกอยู่ในป่าครับพี่น้อง การเลี้ยงเพิ่นกับแบบบ้านๆครับพี่น้องยามมาเช้าเพิ่นก็ปล่อยหญ้ากินปล่อยกินหญ้าจักหน่อย จักหน่อยเพิ่นก็ไปนอนเว้นครับพี่น้อง แดดมาเพิ่นก็ไปนอนเว้น โอ้ยเพิ่นล่ะครับผม ในดงในป่าเพิ่นล่ะครับ หม่องนอนเพิ่นต้นสร้างเสี่ยวคือเก่า กล้วยอ่างใหญ่ๆนะครับเด้อนี่โอ้สายอ่างผู้ใดมักสายอ่างสายเนื้อครับพี่น้อง อ่าน้ำส้มน้ำกัน ครับสายพัฒนาเพิ่นก็พัฒนามา หลายปีแล้วครับพี่น้อง โอ้ยเหลืองหุยก็มีครับพี่น้องครับลูกเต้าเล่ากอ อาจสิถามเพิ่นเบิ่งว่ามื้อนี้เพิ่นสิเปิดบ่เปิดครับพี่น้อง อ่าฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆในการแจ้งเตือน อ่าสำหรับผู้เข้ามาแล้วก็ขอบคุณหลายๆครับพี่น้อง ขอบคุณมากๆที่รับชมครับผม แค่คุ้มมากเพิ่นขาย <laughs> พี่น้องเพิ่นเลี้ยงบ้านๆนะครับเด้อกล้วยใหญ่ครับข้างเผือกในป่า มาโชว์มาชมกันได้ครับพี่น้องชมควายงามนะครับ นนเที่ยงอ่า ซุมื้อนี้ก็ โลก โซเชียลครับพี่น้อง YouTube เบอร์เขาเจ้าก็มาเปิดให้คนเบิ่งหลายๆโลกกว้างออกไปครับพี่น้อง อันนี้การกินการอยู่การเป็น การเป็นอยู่เป็นกินนะพี่น้องเด้อที่ได้เช่าเพิ่นบ่ครับนี่ อืม ไอ้ตัวไหนก่อนเพิ่นให้ล้านสาม ตัวนี้บ่ โอ้ดำดำใหญ่ๆนี่ อืม ผมพันล้านเนาะครับเนาะ ได้จักเดือนครับผม อืมครับส้มค่อยงามก็ได้ครับพี่น้องคันบ่เปิด ลูกเบิ่มคือกัน ได้ได้จักเดือนแล้วครับเบิ่ม
สิบสองเดือน
เบิ่มพันล้านนะครับแล้วตัวแรกครับผมเปิดตัวแรกครับมาจังซี่ก็ต้องเปิดให้เพิ่นจักตัว
ตัวไกลไปเด้
หลายปานใดครับ
อยากได้สิบหนึ่งครับ
แสนหนึ่ง
ครับแสน
ครับแสนหนึ่งนะครับเด้อเบิ่มพันล้าน
ต่อรองได้
ต่อรองได้ครับเบิดมือเป็นกระปุได้จักเดือนก่อน
สิบสองเดือน
สิบสองเดือนปีหนึ่งครับความสูงประมาณร้อยเศร้า
เศร้า จักตัวใดสิเศร้าอยู่ดอก
ครับผม
บ่ขาดเศร้าดอกมั้ง
อืมร้อยเอ้ย ยี่สิบนี่ครับพี่น้องขาใหญ่เนาะเบิ่มเนาะโอ้ นี่นี่ครับของพ่องามอีหลีครับผม ข้อใหญ่ข้อตันหัว หัวใหญ่กระบาลใหญ่ข้อใหญ่ข้อตันดีนะครับเด้อเขาเลี้ยวเขาซ่อนคันเนาะ
พูดพูดพี่สาวคุณ
อืม
เป็นไก่นี่แม่
โอ้ ครับแสนหนึ่งครับพี่น้องโทรมาพอรวยน้ำใจ ครับผม แนะนำตัวนะครับผม พ่อ
ก็รวยครับ
พ่อรวยน้ำใจคือเก่าครับเนาะ
ครับขอให้
ว่าสิเปิดว่าสิเปิดตัวนี้ป่ะครับผม
ครับตัวนี้แหละครับ
ลูกเต้าล้อกอไปครับผม
ลูกอ่าเบิ่มพันล้าน
ลูกบ่มพันล้านเนาะ อยากหลายปานใดครับผม
แต่อยากได้สิบหนึ่งครับ
อยากได้สิบหนึ่งครับเด้อแสนหนึ่ง โอ้หางเงาเด้อครับเด้อพัวดีแข้งขาดีเนาะ ครับแข้งขาดีซ้าย พัฒนาแล้วครับผมเหลืองหุ้ยโอ้สีดอกเหล้าพี่น้องเด้อขวัญดีขวัญมงคลพร้อมอ่างกับสายอ่างสายเนื้อเนาะแม่นบ่ ทั้งหนาทั้งใหญ่ครับผม ร้อยยี่สิบได้เนาะครับเนาะ บ่ขาดครับผมเบิ่งหน้าเบิ่งตา ตาแต้มแจ่มจ้ำของข้อ นี่ครับหัวโหนกโม่ข้อใหญ่ข้อตันครับการยาง เล็บ หลังเหยียบเล็บหนาพอดีแล้วครับเด้อ แสนหนึ่งแสนหนึ่งครับพี่น้องเบิ่ม พ่อสร้างเผือกในป่าล่ะพี่น้องครับมื้อนี้เพิ่น บ่เปิดครับมื้อนี้เพิ่นเสียดายอยู่มีแต่ตัวงาม <laughs> เอาบรรยากาศดีๆก่อนดิ
ใกล้จะคลอดแล้ว
มันก็จะคลอดแล้ว โอ้พาไปส้มในเปียงตัวใหญ่ๆ ตัวล้านล้านสามอันนี้เว้าบ่ปิดนะครับเด้อเพิ่นให้ล้านสามอีหลีครับผม อันเกิดผู้ใดสิคอมเมนต์มากก็ ขอโทษขออภัยหลายๆครับเพิ่นให้มาแล้วแต่ว่าบ่ขายขายไปตัวหนึงแล้วเนาะ อืม กับบรรยากาศ สามโมงเช้าครับพี่น้องอากาศแจ่มใสหลังจากพายุโนรูออกไป นี่บ่ครับผมสิบสาม โลสามขีดนะครับเด้อ มาชมอีกครับรอบที่สองเมื่อนั้นภาพสั้นเพิ่นว่า อืมครับผม ใกล้จะคลอดแล้วได้สิบเดือนบ่ครับ โอ้ ลั่นหรือบ่ครับผมนี่ มันนมต่างดีครับสีชมพูครับนมไข่แล้ว ความสูงครับผม
บ้านเนาะเลี้ยงบ้าน
เลี้ยงบ้านๆความสูงหลายปานใดครับ
ไม่ครับ
ร้อยห้าสิบบ่ขาดเนาะ โอ้ครับผม ตากล้องกับบ่ฝีมือปานใดขออภัยขอโทษหลายๆครับพี่น้อง ร้อยห้าสิบบ่ขาดนะครับเด้อ โลสามขีดครับพี่น้อง
คลอดลูกแล้วยังคุยกันครับ
ค่อยคลอดลูกแล้วจังคุยกันครับเพิ่นว่า เจ้าของเพิ่นว่าครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยหลายๆเบิ่ง ลูกนี่เป็นสายลูกเต้าล้อกอไผครับแม่เขานี่
แม่เขากับบ้านบ้านเขาเนี่ยครับแต่พ่อเป็น บิ๊กอุทัยครับ
พอบิ๊กอุทัยนะครับเด้อพอบิ๊กอุทัย อืมครับหน้าโหนกโม่ดีครับใหญ่ครับผม โอ้ ว่ามันสร้างครับพี่น้องสร้างเผือกได้ปลาได้อพี่น้องเด้อนี่นี่นี่แน่นอนนี่หลีครับผมหาง เอ่อมันไทยใหญ่หางใหญ่ขาดีเล็บแข้งเล็บขาโอ้กล้วยใหญ่นี่ลักษณะนี่มันต้องแข้งขาใหญ่นะครับเนาะ
ครับง่ายๆครับ
อืมมันต้องใหญ่มันต้องยาวมันต้องเอาน้ำหนักเขาอยู่เนาะ ครับเบิ่งบักเผาเขาดูพี่น้องโอ้หลายเส้นครับกว้าง เอาให้ กิโลสามขีดเนาะ อืมบ่ปล่อยครับพี่น้องเบิ่งลูกมันก่อนเพิ่นว่าลูกในท้องไสเลือดได้ครับผม
ทับเบิ้มครับเบิ้มพันล้าน
ทับทับบ่มบ่พันล้านได้จักเดือนครับผม
สิบเดือนนะครับ
รอรอคลอดบ่
ลอกคลอด
อืมเบิ่งเบิ่งสังเกตอยู่เนาะ ครับเบิ่งหน้าเบิ่งตาเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับตัวใหญ่สุดชมช้างเผือกในป่าครับพี่น้องควายควายในป่านะครับช้างเผือกก็ว่าได้ เบิ่งคนหลดพี่น้องเอ้ยสูงร้อยห้าสิบบวกยาวครึ่งหนึ่งนะทั้งใหญ่ทั้งหนาเนาะ ทั้งใหญ่ทั้งหนาทั้งตันโอ้ยเนื้อหนังครับพี่น้องขวัญดี อืมข้อใหญ่ข้อตันดีหัวใหญ่กระบาลใหญ่ครับผม เบิ่งท้ายเบิ่ง เล็บแข้งเล็บขาน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ ครับ เอฟ ซี สุภสุคนครับคอมเมนต์เข้ามาครับใหญ่หนาครับ เพิ่นให้มาแล้วสิบสาม กิโลสามขีดเด้อพี่น้องเด้อพอรวยน้ำใจ โทรมาถามได้เบอร์โทรใต้คลิป มาชมหน้าคอกเน้นชมหน้าคอกก็ได้เนาะ อืมแต่หางเขาบ่เปปานใดเนาะ แต่ว่าบั้นท้ายใหญ่โอ้ยบั้นท้ายพี่น้องลั่นแล้วเบิ่งหน้าเบิ่งตางามๆนะโอ้เชื่องหูบ่ครับผม
โอเคครับงู
กินกินกินเก่งบ่ครับ
แต่ธรรมดาเลย
อืมกินเก่งพอเนาะโอ้ครับหูเชื่องครับ ไร แข้งขาดีครับยืนสง่าครับ ถือว่าใหญ่ถือว่ายาวครับควาย พัฒนามาจากปีแล้วครับนี่
แปดปีแล้วครับ
แปดปีแล้วครับเนาะทั้งหมดมีจักโตครับผม
สองครับสอง
สิบสองเนาะครับมื้อนี้ชมไปตัวแรกนะครับผมนี่ บักเบิ่มเพิ่นก็เปิดไปแล้วครับลูกไส้เพิ่นลูกไส้ละ โอ้ยนางหนาทายใหญ่ครับพี่น้องซาใหญ่นี่ควายนางหนาเด้อครับพี่น้องเด้อ พอเขาเป็นบิ๊กอุทัยบ่ครับ
ครับอยู่ไทย
อืมแต่ว่าในท้องเบิ่มพันล้านเนาะ
ครับ
ครับผมเบิ่งไทยเบิ่งหลังเปเลดเป็ดครับพี่น้อง
มันก็สิสูงได้อีกมั้งมันเป็นแม่สาวเนาะ
แม่สาวท้องแรกบ่ครับผม
ครับต้องเนี่ย
ท้องแรก ได้สามปีสี่ปี
ที่ปีออกพรรษา
สี่ปีพรรษาครับท้องแรกครับผมร้อยห้าสิบบ่ขาด
ครับครับ
เบื้องหน้าตาครับโอ้ยตางามครับผมปากคาบแก้ว แก้มมี จับพร้อม ตาแต้มแก้มจ้ำมันว่าอ่องข้อสองอ่องคือเก่าครับผม แข้งขาดี โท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 ป้าดตินตัวครับพี่น้องใหญ่อีหลีครับพี่น้อง ทำพ่อเพิ่นให้ล้านสามนะพี่น้องเด้อเว้าบ่ปิดบังเลย ครับผมเพิ่นบ่เปิดครับพี่น้องมาชมซื่อๆครับพี่น้องขออนุญาตครับ ขอโทษขออภัยหลายเพิ่นให้ไว้แล้วล้านสาม
มันคลอดลูกก่อนคลอด คลอดลูกก่อนครับ
คลอดลูกก่อนจะคุยกันเนาะ
ครับ
ครับผมเบิ่งลูกก่อนสิ ออกปูหอกก้อย <laughs> ตัวแม่ตัวเมียตัวผู้ อืมอ่างเลิกๆครับพี่น้องหลังอ่าน แม่บ้านๆเนาะเราเก่าเนาะ
ครับเราก็
เพราะอืม
กาฬสินธุ์เท่านี้ล่ะ
พอแต่ว่าพอเป็นบิ๊กอุทัย อืมท้องเบิ่มปรับสิบเดือนล่อคลอดนะพี่น้อง เดี๋ยวส่งคลิปให้ผมหน่อยเด้อผมสิไปกรุงเทพ อันทอดคลอดลูกม่าน
ครับ
เรื่องหุ้ยบ่ ครับผมแค่นี้แหละครับคลิปนี้ครับเบิ่งชมควายงามน้องกันกลางทุ่งพ่อรวยน้ำใจครับถูกอกถูกใจเลยกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามกด subscribe ควายเผือก โอ้ควาย ช้างเผือกในป่าเพิ่นว่าของดีๆบ่เปิดให้เพิ่นเบิ่งสิฮู้ราคาบ่เขาเจ้าว่า เออครับผมขอบคุณครับผมสวัสดีครับทุกคนทุกคน เจ้านำมาแล้วติมันงามเนาะฟาร์มเขาเอารถแล้วครับ
ฟาร์มมาหลังจากที่ได้ขีดฟาร์มใหญ่มาเลย
บ่ มาเบิ่งเลยบ่ว่าเขาสิเอาคักเลย บ่บ่ว่า
ก็มียิ่งยงฟาร์มนะครับใจแสวงฟาร์ม
เขาเขาเขาบ่ว่าเลยเขาเขา
เขามาเลยเขาว่า
แต่ว่าสิเอาหลายปานใดติ
เขาก็ถามว่าอยากได้เท่าไหร่เขาก็ว่าเท่านั้น
ผมว่าบ่เปิดหรอกครับที่ผมเบิ่งลูกก่อนบ้างสิบ่
ก็ว่าซั่น
กับการย่างนะครับเด้อ ยิ่งยง